ชวนทำความรู้จักหนุ่มๆวง RIIZE บอยแบนด์น้องใหม่ค่าย SM Entertainment เป๊ะทั้งความสามารถและหน้าตาเตรียมเดบิวต์อย่างเป็นทางการในปีนี้ เจ็ด หนุ่มวง RIIZE เตรียมมาขโมยหัวใจพี่สาวด้วยภาพลักษณ์สุดเพอร์เฟกต์ครบเครื่องทั้งเรื่องร้องและเรื่องเต้นตามสไตล์เด็กค่าย เอส เอ็ม วันนี้ไทเกอร์เลยอยากพาทุกคนไปรู้จักประวัติสมาชิกวง RIIZE บอยแบนด์วงแรกในรอบ เจ็ด ปีสังกัดค่าย เอส เอ็ม เอ็น ที่บอกได้คำเดียวว่าน่ารักมาก แถมยังมีคนที่เคยเดบิวต์แล้วมาร่วมแจมถึงสองคน ใครที่ตั้งใจจะไม่ติ่งวงไหนแล้ว เตรียมกลืนน้ำลายตัวเองได้เลย เพราะน้องข้าวเขาพร้อมจะมาสั่นคลอนหัวใจทุกคนแล้ว สิ้นสุดการรอคอยสำหรับบอยแบนด์วงใหม่ค่าย เอส เอ็ม เพราะล่าสุดได้มีการเปิดตัวเจ็ดหนุ่มวง RIIZE ออกมาให้แฟนๆได้ยนโฉมกันแล้วบอกได้คำเดียวว่างานดีสมคำร่ำลือ แถมแต่ละคนยัง character ชัด มาพร้อมความสามารถรอบด้านอีกด้วยประกอบไปด้วยสมาชิกดังต่อไปนี้ โชทาโร่ เริ่มกันที่พี่ใหญ่ของวงอย่างโอซากิโชทาโร่ โอซากิโชตาโร่ โชทาโร่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีมาพร้อมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร มีบ้านเกิดอยู่ที่คานางาวะประเทศญี่ปุ่น โชทาโร่ถือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการเต้นและได้รับเลือกให้เป็น main dance รวมถึง leader ของ RIIZE เนื่องจากโชทาโร่เริ่มเรียนเต้นตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ และเป็นสมาชิกของ อี เอ็กซ์ พี จี Studio สถาบันการเต้นชั้นนำของญี่ปุ่นโดยก่อนที่จะเข้ามาฝึกกับ เอส เอ็ม โชทาโร่รับหน้าที่สอนเต้นและออกแบบท่าเต้นด้วยตนเอง ทั้งนี้โชทาโร่ได้รับเลือกผ่านการออดิชั่นแบบออนไลน์เมื่อปี สองพันสิบเก้า และได้ใช้เวลาฝึกฝนรวมทั้งหมด สาม เดือนก่อนจะเดบิวต์เป็นสมาชิกวง เอ็น ซี ที เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยเปิดตัวครั้งแรกผ่านเพลง Make a Wish จนเริ่มมีเพลงอื่นๆตามมาอาทิ Beautiful Universe Let's Play Ball Birthday Party และ All About You ทว่าในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ายต้นสังกัด เอส เอ็ม Entertainment ได้ออกมาแจ้งข่าวว่า โชทาโร่จะยุติบทบาทการเป็นสมาชิกวง เอ็น ซี ที เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับวงบอยแบนด์น้องใหม่ ซึ่งเปิดตัวในภายหลังว่าเป็นวง RIIZE นั่นเอง ซองชาน จองซองชาน ซุงชองเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันหนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อย แปดสิบห้าจุดสอง เซนติเมตร มีบ้านเกิดอยู่ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ สำหรับเส้นทางการเป็นศิลปินซองชานได้รับเลือกผ่าน เอส เอ็ม Audition ในปี สองพันสิบหก และได้เข้ารับการฝึกฝนในฐานะเทรนนี่ทั้งหมด สี่ ปีก่อนจะถูกเปิดตัวครั้งแรกในฐานะสมาชิกของวง เอ็น ซี ที เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบ ซองชานได้เข้าร่วมโปรเจกต์ เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบ และ เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมปล่อยผลงานเพลงออกมามากมาย อาทิ เก้าสิบ S Love Misfit Light Blue Beautiful Round and Round และ All About You แถมซองชานยังได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรในรายการเพลงฮิตอย่างอิงีกาโย ทางช่อง เอส บี เอส อีกด้วย กระทั่งในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม เอส เอ็ม ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าซองชานจะยุติบทบาทในฐานะสมาชิกวง เอ็น ซี ที เพื่อเตรียมเดบิวต์กับบอยแบนด์วงใหม่เช่นเดียวกับโชทาโร่ และได้รับการเปิดตัวอีกครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ในฐานะสมาชิกวง RIIZE อึนซอก ไปต่อกันที่ ศูนย์หนึ่ง ไลน์อีกคนอย่างซงอึนซอก โดยอึนซอกเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันหนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรมีบ้านเกิดอยู่ในย่านกังนัมกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ อึนซอกได้เข้ามาเป็นเทรนนี่ของค่าย เอส เอ็ม Entertainment นานถึง ห้า ปีก่อนจะถูกเปิดตัวครั้งแรกในฐานะ เอส เอ็ม Rookie เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม และได้ถ่ายนิตยสาร ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี Korea ฉบับเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยชื่อ Rookie แซด เอส เอ็ม Lukijer ให้แบรนด์ปีเตอร์ดูที่นิวยอร์กแฟชั่นวีค ทั้งนี้อึนซอกยังมีความสามารถในด้านการเล่นเทควันโดอีกด้วย โดยได้มีการเปิดเผยว่าอึนซอกถูกค่าย เอส เอ็ม ติดต่อไปทาบทามให้มาร่วมสังกัดมากถึง สี่ ครั้งกระทั่งถูกวางตัวให้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง RIIZE นั่นเอง วอนบิน สมาชิกใหม่แกะกล่องที่ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนอย่าง วอนบิน วอนบิน ถือเป็นไพ่ลับของ เอส เอ็ม เอ็น ที่หลายคนจับตาดูเป็นอย่างมากโดยวอนบินได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกผ่าน ไอ จี ของวง RIIZE เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้เบื้องต้นทราบเพียงว่าวอนบินเกิดเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยหลายคนคาดเดาว่าวอนบินอาจเป็นเซนเตอร์ของวง RIIZE ที่เตรียมจะเดบิวต์ในวันที่ ห้า กันยายนนี้ ซึงฮัน ฮงซึงฮัน ฮงซึงแฮน เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันสาม ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร มีบ้านเกิดอยู่ที่อินซานประเทศเกาหลีใต้ ซึงฮันเป็นนักเรียนจากสถาบัน อี โอ Performing Arts High School เอส โอ พี เอ เอกดนตรีประยุกต์ และคาดว่าได้รับการฝึกฝนใน เอส เอ็ม นานถึง สอง ปีครึ่งก่อนจะเปิดตัวครั้งแรกในฐานะ เอส เอ็ม อาร์ โอ โอ เค ไอ อี เอส เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ซึงฮันยังมีความสามารถพิเศษในด้านการเล่นกีตาร์และเปียโนแถมเขายังเคยได้ถ่ายนิตยสาร ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี Korea ฉบับเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยชื่อ Rookie แซด เอส เอ็ม ลูคิเจออีกด้วย โซฮี ไปต่อกันที่สาย vocal อย่างโซฮี โซฮี เจ้าของเสียงทรงพลังของวง RIIZE ที่เปิดตัวมาได้ไม่นานก็ทำให้หลายคนตกตะลึงเพราะมีคนเจอคลิปที่โซฮีร้องเพลงด้วยน้ำเสียงสุดไพเราะ จนหลายคนคาดว่าหนุ่มน้อยคนนี้อาจได้เป็นตัวตึงในฐานะ main vocal Gen ห้าเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้โซฮีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสาม ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีโดยเจ้าตัวมีไอเทมที่ชอบคือหมวก และมีความฝันที่อยากร่วมงานกับบรูโน่มาในอนาคต ชานยอง แอนตัน ถูกใจพี่สาวสุดๆสำหรับหนุ่มน้อยน้องเล็กของวงอย่าง แอนตันหรือลีชานยอง อันตันลี ซึ่งเจ้าตัวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ มาพร้อมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร โดยแอนตันเป็นคนเกาหลีที่เกิดและเติบโตในประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งยังเป็นลูกชายของคนดังอย่าง ยูซัง นักแต่งเพลงชาวเกาหลีใต้อีกด้วย แอนตันมีความสามารถในการเล่นเชลโลอีกทั้งยังเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่ลงแข่งมาแล้วหลายรายการ โดยปัจจุบันแอนตันได้เข้ามาเป็นศิลปินของค่าย เอส เอ็ม และเตรียมเดบิวต์ในฐานะมักเน่ของวง RIIZE โดยมีการเปิดเผยว่าแอนตันอาจมีส่วนร่วมในการทำเพลงให้วงด้วยนะ จบกันไปแล้วสำหรับประวัติของสมาชิกวง RIIZE หรือเจ้าของฉายาน้องข้าวจากแฟนๆชาวไทย บอกเลยว่ามีมาให้เลือกกันครบทุกสไตล์ งานนี้ใครอยากติดตามน้องๆทั้งเจ็ดคน ให้รอฟังเพลงเดบิวต์ไปด้วยกันในวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้นะ